นี่คือแอมป์จิ๋ว ZK-HT21 ต่อสายลำโพงเบสสายลำโพงกลางแหลมสองข้าง รองรับกำลังไฟ DC ที่ 15-36 โวลต์ รับสัญญาณ Input Bluetooth AUX และ USB ลำโพง sub ขนาด 10 นิ้ว ไว้คอย 4 โอห์ม เพื่อให้มันเหมาะสมกับบอร์ดแอมป์จิ๋ว ZK-HT21 ตัวนี้ ที่กำลังวัตต์ 220 วัตต์ กำลังวัตต์ channel ซ้าย channel ขวาข้างละ 160 วัตต์ จับสัญญาณบลูทูธชื่อ WZ-BT 5.0 รีวิวการใช้งานด้วยเสียบ USB มีปุ่มเลื่อนเพลงเดินหน้าถอยหลังได้ตามคลิปวิดีโอนี้ รีวิวการใช้งานด้วยการเสียบสาย AUX ตามคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นถอดสายออกก็จะตัดโหมดไปเป็นบลูทูธ
Mode.
เมื่อแอมป์จิ๋ว ZK-HT21 ตัวนี้พร้อมแล้ว ปรับเปลี่ยนตามความพอใจในเสียงเพลง ก็บรรเลงกันเลยครับทุกคน สำหรับเพื่อนที่อยากได้แอมป์จิ๋ว ZK-HT21 ไปเล่นในช่วงสงกรานต์เหมือนเถ้าแก่นะครับ เถ้าแก่ทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ เป็นพิกัดเดียวกับที่เถ้าแก่กดสั่งมา ขอให้สนุกในช่วงสงกรานต์นะครับ